สวัสดีค่ะ มาพ้อกับแม่เป้าคนสวยคนเดิมอีกแล้วค่ะ มื้อนี้สิพามากิน <laughs> ก้อยปลาทูน่าอีก บาดนี้มีดราม่าเนาะ กะธรรมดา ว่าไม่ให้กินเนื้อก็ไม่ให้กินดี ความเข้าใจก็คือ แม่คิดว่าเป็นดีปลอม ก็คือไม่ได้เกี่ยวกับวัว แม่ก็เลยใส่จังซี้นะคะ แต่ถ้าแบบมีความรู้แล้ว มีทุกคนคอมเมนต์มาบอกอย่างนี้ ก็คือก็ไม่กินนะคะ ก็ไม่ใช้ความขม แต่ไปใช้ความเปรี้ยวบัดนี้ เฮามาก้อยบักนาวบัดเนี่ย แต่ว่าไม่ได้ทำวิธีทำให้ดูนะคะ เพราะรีบมากวันนี้นะคะ เนี่ยค่ะ ข้าวเหนียวก็พร้อมแล้วนะคะ เหมือนเดิมโอโจ้ด้วยนะคะ มีผงมีผักเรียบร้อยนะคะ ผักกันหลายๆเนี่ยค่ะ มีหอม มีผักกาดขาว มีบักแตง มีบักถั่ว มีหอมแดง มีบักกระเทียม มีบักเขือ เพื่อพวด <laughs> พร้อมแล้วพุ่น ข้าวเหนียว ข้าวเหนียวมื้อนั้นนั่น นึ่งหลายโพดเนาะค่ะ เหลือ ขยับก่อน มากินนำกันค่ะ อุ้ย ข้าวเหนียวเบาๆ เบาๆ กรุบกริบกรุบกริบนะคะ อร่อยอร่อยนะคะ มากินนำกันจ้า ก้อยบักนาวเด้อ บัดนี้บ่ได้ก้อยขมแล้วเด้อ อันนี้ก็สิยามใดยามนั้นก็สิก้อยแต่บักนาวค่ะ เนาะ <laughs> กระเทียม บ่ซีเรียสนะลูกเด้อ บ่ดราม่าเด้อ แม่ขออภัยหลายๆ ก็ไม่รู้นะคะ ความคิดเนาะ ความคิดว่ามันเป็นดีขวด บ่ได้อ่าน ไม่ใช่ว่ามันเป็นดีปลอมแบบว่าเขาอาจจะผสมอะไรมาหรือเปล่า มันเลยขมนะคะ คำว่าดีในงัวแท้ๆ ก็เป็นแบบดีที่มาจากแบบเนื้อวัวก็เขาจะมัดใส่ถุงมาสิเนาะ ก้อยบักนาวก็แซ่บ ไม่ก้อยหมูเนาะ เคยกินปะคะ ก้อยหมู เพิ่นจะก้อยบักนาว เพิ่นจะคั้นบักนาวให้ แซ่บ แซ่บหลาย เฮ็ดอีกนะคะ เฮ็ดแบบแก้ตัวเนาะ เฮ็ดแก้ตัวให้ดูว่าไม่ได้ใส่ดีแล้ว แบบแก้วก้อยมะนาวก็ได้ ตอนเนี่ย 180 บาท แพงอยู่เนาะ แพงกว่าเนื้อพุ้น ก็หยอดปลาแดก หยอดปลาแดกจักหน่อย นัว สูตรไผสูตรมันเด้อ อย่ามาด่ามาเด้อ <laughs> เฮาบ่รู้จั่งซี้เนาะค่ะ แต่ว่าเฮาอยากปฏิบัติ จิตใจเฮาอยากเฮ็ด อยากเฮ็ด ปฏิญาณตนแล้วก็ เอาค่ะ แต่ว่าถ้าพลาดหรือว่าเฮาบ่รู้ เฮาบ่ฮู้ เฮาบ่รู้ว่ามันเป็นเนื้อเป็นจั่งซี้ค่ะ เฮาก็ขอขมาลูกเต้าบ่ฮู้เด้อ ซอยไปต้นน้อยๆ น้อยๆ มื้อนี้บ่มีเล็บ บ่ได้ต่อเล็บเนาะค่ะ เล็บเลยบ่งาม กระเทียม ตอนนี้ พริกทอด แซ่บๆ ผัก ส่ำกินปลาดิบเนาะ กินปลาดิบ อ่อนดีๆ ทราบ <coughs> ลืมมันช่องติ๊กต็อกแม่เป้าเด้อค่ะเด้อ เข้าไปติดตามนี่แม่นะ พากันได้กินหยังเนาะทางบ้านเฮา ตอนนี้อยู่บ้านเนาะ ลูกชายกับยายหายดีแล้วนะคะ หายจากโควิดแล้ว <laughs> แม่เป้าก็สิได้กลับสงกรานต์ ก็เลยบ่ทันได้กลับไปหา รอไปสงกรานต์เทื่อเดียว ไปหาสรงน้ำพ่อนำค่ะ สรงน้ำยายนำ ปีนี้เขาจะบ่มีหยังดอกเนาะ บ่ห้ามบ่หยัง เดินทางได้ปกติ เข้าไปเบิ่งลูกทุ่งสิบทิศให้ได้เด้อค่ะ ฝากช่องเวิร์กพอยต์ รายการลูกทุ่งสิบทิศนะคะ เชียร์ย้อนหลังก็ได้ โอ้ย เผ็ด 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 เผ็ดอยู่ค่ะ ตอนหนึ่ง ตอน 180 บาท ตอนไหนเนาะ มันขีดหนึ่งบ่ ประมาณเนี้ยค่ะ กินอิ่มผู้เดียว บ่เบิด อิ่มแล้ว กระเทียม มันเป็นยา <coughs> เบิ่ง หินหอม อย่าค้ำกัน <laughs> เกือบเบิด ซื้อมาถุงหนึ่งนะคะ ถุงใหญ่ๆ ข้าวเหนียว กินผู้เดียว ปีหนึ่งจั่งเบิด เพราะว่าหุงเท่าไรหน่อยๆ ว่าแฟนบ่กินข้าวเหนียวนำเนาะ โดนๆ ถ้าเป็นแบบอาหารข้าวเหนียวเราก็สิกินนำอยู่ แต่เราก็บ่กินปานใด มีแม่กินผู้เดียว เผ็ด ลืมท่อง TikTok แม่ด้วยค่ะเด้อ แม่ไลฟ์สดทุกวันนะคะ 3 ทุ่มจนถึง 5 ทุ่มหรือ 6 ทุ่มนะคะ ฝากไว้นำแน่ค่ะ มาติมาชมมาฟังเพลงม่วนๆ YouTube ก็อย่าลืมกดซับสไครบ์ กดกระดิ่งให้ไว้เด้อ สิบ่ได้พลาดคลิปต่อไปเนาะ มื้อนี้กินแปะเบิด สงสัยหิว น้ำแม่ก็สิใส่จังซี่ละไว้ โอ้ย โทษค่ะ ค่ะ ใส่ไว้ให้ฮู้ว่ากินมื้อละสองกระปุก <laughs> โอ้ เผ็ด อย่าลืมนะคะเด้อ เข้าไปรับชมอีแม่แน่เด้อค่ะ ลูกทุ่งสิบทิศ คอมเมนต์ให้แน่นะคะ เป็นจั่งใดก็ขออยู่ในอกในใจ แฟนเพลงแฟนคลับคือเก่าค่ะ การแข่งขันก็ธรรมดาเนาะค่ะ มีแพ้มีชนะ แม่อาจจะเฮ็ดผิดพลาดไป แล้วก็จะยอมไปแก้ไขใหม่นะคะ เดี๋ยวก็มีได้โอกาสได้ไปอีก ตอนนี้แม่สมัครไปทุกรายการเลยค่ะ เพราะว่ารายการลูกทุ่งสิบทิศเฮ็ดให้แม่มีกำลังแรงใจนะคะ ที่สิใช้พรสวรรค์ที่มีอยู่เนาะค่ะ เติมเต็มความฝันที่สิก้าวไปข้างหน้าเนาะค่ะ ฝากไว้นำกันแล้วกัน ซอยเชียร์ โอ้ย โทษ ซอยเชียร์ ซอยสนับสนุนนะคะ ช่อง TikTok นำนะคะ กดติดตามแล้วเข้ามาฟังเพลงให้แม่ด้วยนะคะ มาฟังเพลงม่วนๆนำกันนะคะ ดึกๆ อยากเต้ยเพลงใดก็มาขอได้นะคะ สนใจปลาร้ากะทักเฟซมาเลยค่ะ ส่งคือเก่านะคะ ผลิตภัณฑ์ใหม่ๆกำลังจะเข้ามานะคะ เดี๋ยวจะโปรโมทเรื่อยๆนะคะ เป็นผลิตภัณฑ์อยู่ในสังกัดบ้านแม่เป้ารัศมี มณีนพนะคะ เป็นปลาร้า สิเป็นแหนมหมู แหนมเนื้อนะคะ คือสิมีผลิตภัณฑ์ใหม่ๆเข้ามาอีกนะคะ ก็สิไปเรื่อยๆ โอ้ เผ็ด <laughs> กินยา มื้อละ 2 แกลลอนนะคะ กินให้มันได้ แล้วก็ชุ่มชื่น ผิวพรรณชุ่มชื่น ผิวพรรณสวยงามนะคะ ฝากไว้นำกันแล้วกันนะคะ ฝากช่อง YouTube แม่เป้านะคะ รัศมี Official นะคะ หรือว่ารัศมีพาจอยบอกค่ะ มันอาจจะเป็นเฟซตัวนี้นะคะ ก็เข้าไปกดซับสไครบ์ กดกระดิ่งให้อีแม่นำเด้อ กดติดตามให้ด้วยนะคะ ช่อง TikTok ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ อย่าลืมปลาร้าแม่เป้านะคะ แล้วก็ช่องลูกทุ่งสิบทิศนะคะ ทางเวิร์กพอยต์ด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ พ้อกับแม่เป้าในคลิปใหม่ค่ะ บ๊ายบาย รักนะคะ